ครับพี่น้องบ่ายสามโมงแรงครับ พาเจ้าเพชรชนแดนมาใส่ไว้เทิงต้นจิกต้นนี้ครับนี่ อืม มันก็ใส่แล้วครับ สิมีนกมาบ่ รุ่นน้ำกันครับผม ไม้ว่าไกลบ้านครับสองสามกิโลครับฝนเศร้าตกเมื่อกี้นี่ครับก็เลยออกมา เป็นแดดแดดเขย่าตัดไม้ยุค่าออกครับนี่ เอาเห็นเขย่าตัดไม้ยุค่าไอ้ผุนเขย่าสิมาพี่บ่ แต่ว่าหม่องผมใส่นี่เขย่าตัดแล้วแล้วครับ มาผู้เดียวครับถ้าล่องก็ยากง่ายสมพรก็คือสิยากแล้วเบิ่ง เอา รุ่นเบิ่งจะข้าวครับ มือแรงพุ่นละวะบ่ข้าวละ อาจารย์ครับ ใส่ไม้แหลกเขาเจ้ามาแก่ไม้ยูค่าครับ บ้านนี้พักเลยง่ายครับมาทางลอตีนบ้านนี่ครับบ้านครับประมาณโลกกลัวนี่แหละ เอาไปใส่ไว้ต้นเสือกกันครับใส่แล้วก็มานั่ง ประมาณจะยี่สิบนาทีแหละครับ มีนก ทักเสียงเสียงกลางมาหาหน่อยบ่ครับบินมาอุ้มแล้วก็มาต้นนี่ แล้วก็บินเข้าร่วมกกกุงผมใส่ต้นเสียกต่ำๆเดี๋ยวเบิ้งพานบวิพาดแล้วครับโดดเหยียบค้อนพะเนียดแบบหลุด เจ้าเพชรชนแดนเหียกเอาสามสี่ค่ำครับ อืม โอ้ย ชั่วแล้วครับถ้าพ้นคู่ผู้เดียวแบบนี้ครับ นั่น โป่ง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 อ่างออกแล้วคู่ผู้เดียวสองสามเทียแล้ว ฮะตัดภาพไปพูดแล้วครับ สิหมานโมหมานมือนี่มาผู้เดียวครับ เวลาก็สิหาโมงแล้วครับสี่โมงสี่สิบสี่นาทีแล้วพี่น้อง เอาอีกจักไม่ เอา แม่นถือว่าเหรอพี่น้อง ตัวนึงมาจับอยู่งานนี่บินออกแล้ว หรือผมตาฝาดบ่ มันอ่าเสียงพะเนียดก็ที่ยังดังตับผมผมอยู่ป่าอย่างเลยไหม ห่วย แมนบ่บ่แมนก็ช่วยละบาน โอ้ยเรียบร้อยอยู่ครับแสดงมาสองตัวนี่ครับเห็นแต่หางบานเพอเวออยู่นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่เห็นแต่หางบานเพอเวออยู่นี่ เอามาแล้วมาสองจัดหนึ่ง ตัวหนึ่งบินออกไปแล้วครับ เอาเอาอีกจังไม่กันหาที่หมานอีก เอาลงมาให้เบิ้งครับเจ้าเพชรชนแดนเนี่ยครับอาจารย์ บ่ฟังอีลาคาอีล่มเลยโอ้ยมักแนวนี้แหละครับ บินเข้ามาแล้ว คู่สองสามเทียแล้วโดดเหยียบรถจังซี่แหละมักหลายครับ มาหาแต้มเนาะพี่น้องอ่ะจัดแต้มแล้วครับเจ้าเพชรชนแดน นี่ครับ นกต่อตัวหลักอีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวใส่เพิ่นอีกจังใหม่กันอยู่ใกล้ๆบ้านหนึ่งดอกหกโมงแรงยังเมื่อครับ ครับผม ตะเว้นตกดินแล้วพี่น้อง สิอวยเมื่อครับบ้าน สิบแปดนาฬิกาเจ็ดแปดนาทีแล้วครับ ใส่เจ้าชุดเพชรชนแดนไปต้นเสือกต้นนี้ครับ ตอนนั้นใส่ไว้ต้นนั้นกกเสียกับกกกุง มาใส่ไว้นี่ก็มีนกเขามาร่วมอยู่ครับเป็นนกเสียงหน่อย แต่ว่าบ่เห็นลงไหมครับ ข้างก็ก้อก็ก้อยสู่กันอยู่นี่จนคำครับ คุณง่อยอยู่ไปปลายคุณ คุณ นี่ผมใส่อยู่นี่ไม่ยอมลงมา จนคำถิ่มที่ซื้อครับ ก็จะได้แต้มเดียวตัว เร็วเบิ่ง ก็จะลงเมื่อบ้านครับบ้าน เนี่ยบ่มีหยังครับอาจารย์ ที่แต้มเดียวเนี่ยแหละคือ <laughs> กลับบ้านกลับบ้านครับบ้าน โอ้ยรุ่นแต้มสองวามสิหมานหมานโมแมนครับ <laughs> อยู่ไกลบ้านเลยเมื่อคำใหญ่จักหน่อย เนาะครับอาจารย์ ในแต้มเดียวครับ กับเจ้าเพชรชนแดน นี่พเนียดเถนกวดล้านครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับอาจารย์ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม อิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อยหวัดดีครับ